เปิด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  อยู่กันกี่คนเนี่ย ทำอะไรกัน
ชื่ออะไร ชื่ออะไร ชื่อจริง อะไรคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับตำรวจนะครับ
ใครเป็นคนรวบ หนูโดนอะไรมาลูก
อ๋อโดนตบค่ะ
ใครตบคะ
อ๋อแม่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 คนคนคนค่ะ
แสดงใช่ป่ะ
แม่ตบทำไมอ่ะ
อ๋อเพราะเพราะว่าเขาอยากโอกาสค่ะ
ฮะ
เขาอยากได้โอกาส
อยากได้โอกาส ถูกแม่ถูกใครสั่งให้ตบ อ้าว
ไม่ไม่ไม่มีใครสั่งค่ะ
ไอ้ไอ้รู้แล้ว ไอ้ไม่สั่งให้เขาตบลูกทำไมอ่ะ
คือเราแค่บอกว่ามันก็
ให้ตอบ
คือเราแค่ลองใจเขาว่าถ้าเขากล้าหรือเปล่าแต่สุดท้ายเขากล้าทำ
ลองใจ
ใช่
แสดงว่าสั่ง
ใช่ค่ะ
สั่งให้ตบกี่ที
ตบทีเดียวครับ
ตบทำไมเนี่ยตาลูกเขียวเลยเนี่ยตาเด็ก
หนูโดน
เขาบอกว่าถ้าตบไม่แรงก็ให้ตบอีกทีค่ะ
อ้าวสองทีอะเด
หลายทีเลยค่ะ
หลายที
สิบสองที
หายเจ็บยัง
นี่น้องหายสนิทแล้ว
แล้วคนนี้
ก็ใกล้หายแล้ว
เจ็บไหมลูกตอนโดนตบร้องไหม
ไม่ร้องค่ะ
คนนี้ร้องไหม
ร้อนร้องเยอะเลยค่ะ
ร้องเยอะเลย
สั่นด้วย
โอ้สั่นนะ
ต้องข้อกฎหมายต้องต้องนั่นนะเดี๋ยว
เดี๋ยวก็ปรับให้พี่เอาข้อเท็จจริงมาก่อน
อืมเอาข้อเท็จจริงให้ได้ให้มันชัดๆ
ใครใครหัวใครสั่งใครช่วยเหลือใครควบคุมยังไงแล้วก็ทำเป็นชาร์จให้เรียบร้อยแล้วค่อยมา
ค่อยมาเคาะครับ คุยก่อนไหมบอกก่อนแล้วก็
เขาบอก
เขาเขาพูดว่าไงบ้าง
เขาบอกเขา ไม่ แม่เพื่อนบอกหนูว่าถ้าแม่อยากได้โอกาสก็แม่ก็ต้องตบหนู
ใครเป็นคนที่ อยากได้โอกาสน้าเพชร